พี่น้องไปเลาะไปเล่นไปเที่ยวนำกันมื้ออากาศดี พอสามีขอนก็อากาศดีอยู่เฮือนบ่เป็นละละพี่น้องเพิ่นสิพาไปเที่ยวไอศครีม shop พี่น้องนี่พุ่นเอ้าดอกไม้งามแท้พี่น้องช่วงนี้ก็เห็นดอกไม้สีสันงามตาขนาดเลยพี่น้องพุ่นหลากหลายสีสันเลยพี่น้องโอ้บรรยากาศลมพัดวอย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 มีแดดออกอีกพี่น้องพุ่นปุ้ยงาม ดอกไม้มื้อนี้อากาศดีพี่น้อง อากาศมื้อนี้สิบสี่องศาพ่อปูแม่ย่าขอยอยู่เฮือนบ่เป็นคันบ่ได้อากาศดีพากันออกไปเลาะทั้งทั้งที่มื้อนี้แกะเกิดลูกเลยพี่น้องแกะเกิดลูกตัวแรกของฟาร์มแต่ว่าพากันออกมาขี่รถเลาะลิ้นมาหาเลาะกินไอศครีมจักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงแล้วก็จะพากันกลับเฮือนพี่น้องบรรยากาศข้างทางพาทุกคนมาเบิ่งนี่พี่น้องท้องฟ้าสีสดใสส่วนหลายถ้าเป็นอากาศร้อนสิเห็นพวก
There's a may tree. See the
May tree.
white there?
Yeah.
We call it may. I don't know what other people call them.
Sakura.
Blossom.
They look like a
Blossom.
Jap-
Yeah.
Japanese flower.
Yeah.
Like
In Japanese they call sakura.
pink blossom.
Yeah.
It'll have a name, Sheila. It's not just pink blossom.
<laughs> นี่พี่น้องทางบ้านเขาคือว่าสะอาดงามตาขนาด
There's dandelions.
Oh yeah, they have a lot.
That's dandelions.
Oh yeah.
A weed.
See?
Can you do
Ah, I don't eat them.
can you wanna eat them? Can you drop? <laughs>
Not a flower, a weed.
There's dandelions.
Yeah, you you can you drop? <laughs> I wanna take them for eat, for cook my food.
Can't eat them.
Yeah.
You can't eat dandelion.
Yeah.
No.
Why no? I saw they many people they eat. Yeah, and I saw the movie they eat too. You know the British movie, you remember or not, honey?
No. <laughs> I can't.
Yeah, I remember that.
That was dandelion root.
Yeah, this one. I remember I saw like many people they eat this. I will take this for eat. I saw in your
I'm not stopping on a roundabout for you.
<laughs> I saw that in your farm.
The, the, the whale in uh, Laos stopping a roundabout, won't the name?
Oh yeah. No bother.
<laughs> พี่น้องย่ามมักแอปเปิลกับแถวมักแอปเปิลแคมทางก็หลายหลายก็พี่น้อง
Uh, no roundabout.
มักแอปเปิลแล้วก็มักพลัม
They have them, but they don't use them.
Don't use
นี่พี่น้องไปมาพี่น้องเขามาในห้างเขาเจ้าก็เป็นแบบนี้พี่น้องเขามาใน shop เขาเจ้าก็จะมี shop ที่เขาเจ้าขายเครื่องของหลายๆอย่างเลยพี่น้องเป็นพวกของที่ระลึกพวกแยมพวกไอศครีมพวกชากาแฟ Please wait here. ส่วนหลายร้านอาหารอยู่อังกฤษเขาจะจะให้ยืนถ่าอยู่อันนี้ เขาจะให้ยืนถ่าอยู่ reception แล้วเขาจะมีคนมารับเองพี่น้อง บรรยากาศภายในร้านพี่น้องยังบ่ทันมีแขกเลยพี่น้องบ่ค่อยมา อันนี้ไอศครีม เขามักกินไอศครีมอยู่อังกฤษนี่พี่น้อง มันบ่หวานปานใด ในเค้ก สกอน Mint sausage เขามักกิน mint sausage กับตัวใดอีกหามากันพี่น้อง Yes cheese อันนี้เป็นเค้กพี่น้องนี่เค้กแล้วก็สกอน พวกคนอังกฤษเขาจะมักกินแบบนี้นะทุกคน อ่ะแล้ว
Hello.
<laughs> พ่อปูก็ยิ้มหวานแต่เว้ยแม่ย่ากับพี่น้องอันนี้ผัว <laughs> นี่พี่น้อง hot chocolate คอยพี่น้อง <laughs> นั่นเขาจะสั่งมาไหนเขาจะเป็น
You don't be talking yourself.
ที เป็นชาพี่น้อง ชาบ้านนี้เขาจะกินใส่นมน้ำพี่น้อง
I know what I'm talking about, thank you.
Yeah, but no one's interested in what you're talking about.
No, hey, when she's picking up tab ends, we'll have a problem. Won't we? <laughs>
อ้าว honey, why you leave for mom and dad?
There'll be some more. We'll get some more of it.
Okay.
You put that into the
อันนี้เค้ก พี่น้อง
They're like for Easter. Easter,
Easter.
อันนี้ hot
a tradition.
ว่าได้คอ
Hot, hot cross bun.
Hot cross bun พี่น้องอันนี้ hot cross bun
Could have given us some better butter.
You've done now but complain. She's got
เค้กแม่ย่าเขาก็กินคือกันพี่น้อง
main taxi coming our own next time.
My ice cream นี่พี่น้องไอศครีมก่อน
Sorry. <laughs>
กระแรม
Okay.
อันนี้ของแม่ย่าก่อน Mom, what is it? It's a cake.
Rock, Rocky Road.
Rocky Road. อันนี้ Rocky Road นี่พี่น้อง ใน shop เขาเจ้าก็จะมีขายพวกแยม อันเป็นของ handmade พี่น้องที่เขาเจ้าขาย ขนมพวกอิหยังต่างๆ พี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องครัวอิหยังต่างๆ ส่วนข่อยบ่พี่น้องสิเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่บ้านเขาสะอาดก็พี่น้อง I'm finished. นี่จะเป็นการ์ดทุกคนการ์ดต่างๆ ที่เขาเจ้าซื้อและที่เขาเจ้าขายพี่น้องโอเค
Yeah.
We go home. มาแวะเติมน้ำมันรถพี่น้องอ๋อน้ำมันรถอยู่นี่เติมเองเลยพี่น้อง เขาบ่ได้มีเด็กปั๊มเลย อยู่บ้านเขามีเด็กปั๊มแต่ว่าอยู่นี่เขาจะบ่ได้มีเด็กปั๊มนะเติมเองแล้วก็ไปจ่ายเงินเอง อันนี้เป็นราคาน้ำมันบ้านเขาพี่น้องหนึ่งสี่ห้าพี่น้อง One pound forty-five per liter.
Yes.
One pound forty-five per liter พี่น้อง ประมาณ ลิตรหนึ่งพี่น้อง ถ้าเป็นเงินกีบละแม่นสามสิบเจ็ดพันกีบ ถ้าเป็นเงินบาทประมาณหกสิบห้าบาทพี่น้อง น้ำมันหนึ่งลิตรอยู่บ้านเขาพี่น้อง แพงกว่าอยู่บ้านเฮาอีกพี่น้อง We go adventure now.
Have you seen the castle in here?
No.
No.
ปะ We go there. ทางนี้บ่เคยไปพี่น้องเอ้าพาข้อยบูปลาบูน้ำมาเอา จะเบิ่งเส้นทางพี่น้อง ขนาดว่าทางบ้านเขามันเขตป่าเด้พี่น้อง เขายังปูทาง เขายังปูทางยาง Oh, there's the farm here.
Used to be.
Is
There's pheasants.
Huh?
That's what them sheds are for.
Uh,
Ah, it's not farm now.
No.
no, he grows pheasants.
It's a pheasant. Oh.
Yeah.
Honey, that the down there, that the castle, like the big castle down there. Oh no.
The pheasant castle's close. You, you come out of it.
Oh yeah. พ่อปู่ค่อยพามาพี่น้อง เส้นทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวไปอ๋อ จะเบิ่งหนทาง
<coughs> This little house on the right was to sell for ages, Neil.
Oh.
It had about a quarter of an acre on the left.
Oh.
It got sold, but this is it there.
Oh.
It had this little paddock opposite.
All right.
Right, paddock was size of sixpence, really.
อืมอืม
That's Willie Bell's farm.
Very bad farm.
Waterloo.
Waterloo.
Waterloo farm.
Waterloo นี่พี่น้องก็จะเห็นฟาร์มเขาเจ้า The Waterloo Farm.
Look at all the oak trees that planted up the side here.
Yeah.
ทางทางอะทางภูลงผาขึ้นเขาขึ้นป่าพี่น้องจักอยู่ไสละต้นไม้ก็ได้
<coughs>
<laughs> อยู่นี่นะทุกคนถ้าว่าไผมีเนื้อที่ดินเนาะแล้วเราปะให้เป็นเนื้อที่เนื้อที่ดินเปล่าว่างแล้วให้ต้นไม้มันเกิดให้นกมันอยู่ให้ต้นไม้ป่าให้ดอกไม้ป่ามันเกิดสินะรัฐบาลเขาก็ให้เงินเด้พี่น้องบางฟาร์มเขาเจ้าก็จงจงดินปะไว้เป็นดินเปล่าว่างประมาณห้าหกเฮก ตาร์บ่ได้พี่น้อง
This is what Story has.
Uh,
เพื่อว่าให้นกมันอยู่รัฐบาลเขาก็จ่ายเงินให้อีกทุกคนจ่าย
All of this.
ดิน
This is the end of Waterloo, this farm here.
จ่ายเงินค่าเปล่าว่าง
And that's Tyndale.
ที่ดิน
ah.
แม่พี่น้องหนทางบ่อนข้อยอยู่เนี่ยมันเป็นบ้านนอกพี่น้องเพราะฉะนั้นก็คือสิเห็นนี่ข้ามขัวข้ามขัวไปพู้นพี่น้อง
You have a choice either going that way or that way.
The castle's on the right, Taki.
By
Yeah.
Do you want to go past the castle?
Yes. They have there they they have the lamb over there.
Yeah.
นี่พี่น้องลูกแกะ
Them's Texels.
แม่แกะ Hi, the texture. I want them.
Yes. <coughs> There's the Texel.
แม่พี่น้องแกะกินหญ้าพุ่นลูกเพิ่นพี่น้องแม่แม่แม่หอน้ำกดแม่อยู่พุ่นนะโอ้บรรยากาศพี่น้องโอ้ยโอ้เพิ่นนั่งเพิ่นนั่งเพิ่นนอนพากันนั่งกันนอนแม่ก็กินอยู่พุ่นพี่น้องนอนข้างแม่พุ่นพี่น้องโอ้เป็นตาสะออนมันพุ่นพุ่นนะโอ้ยพุ่นนะพี่น้องโอ้ยพุ่นโอ้ยน้ำก้นพี่น้องพุ่นนี่พี่น้อง คุณ อันนี้พระราชวังพี่น้อง Big Castle ใหญ่แท้ใหญ่ว่าแต่แม่นอยู่จังใดกินจังใดล่ะพี่น้องเอ้ยข้อยเคยเข้าไปเบิ่งใน Big Castle นี่เทื่อหนึ่งพี่น้อง เข้าไปตอนนั้น Oh yeah, the big one. Oh, คุณพี่น้อง นกกับพ่อนกเลยพี่น้องจกจิกจกแจ๊กจกจกคือนกพี่น้องเอ้ยคันคืออยู่บ้านเฮามันสิเหลือสบ่แบบนี้พุ่นโตนกโตบักไงบักไงก็พี่น้องโตซ้ำไข่พุ่นอยู่นี่นะทั้งนกทั้งกระหอก ทั้งกวางทั้งกระต่ายหลายคักก็พี่น้องคันคืออยู่บ้านเฮาเขาอยากบ่เหลืออีหยังสักอย่างเลยพี่น้องอยู่นี่เขาเจ้าบ่ได้กินกันพี่น้องบางสายพันธุ์เนาะเขาเจ้าก็บ่ได้ห้ามเนาะรัฐบาลเขาเจ้าบ่ได้ห้ามแต่มันหากบ่มีคนกินซื่อๆพี่น้องกินเขาก็กินบ่เบิดที่เพราะว่ามันส่วนหลายเขาเจ้าก็กินเนื้อแกะเนื้องัวเนื้อหมูสินะพี่น้องเขาบ่ค่อยสินิยมไปกินพวกสัตว์ป่าพวกอันนี้คือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาเพราะว่าเป็นพวกสัตว์ป่าสัตว์หยังแห้งแซ่บว่าซั่นบ้านเขาบ่พี่น้องเขาบ่กินอีหยังที่มันมันยากๆส่วนหลายเขาจะไปซื้ออยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตพี่น้องพวกหมากหมอกหมากไม้พวกแอปบอกแอปเปิลพวกแบล็คเบอร์รี่หยังซี้พี่น้องของป่าหยังก็หลายก็บ่เห็นเขาเก็บกินกันก็พี่น้องโอ้ยสิพี่น้องบรรยากาศดีแต่ว่าหนาวๆก็พี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปก่อนบ๊ายบายอันนั้นไก่พี่น้องฟาร์มเขาจะจะเลี้ยงไก่ป้าไว้ทางนั้นละเป็นแม่น้ำทางนั้นละเป็นแกะพี่น้องฟาร์มแกะฟาร์มอันนี้เป็นตะมวนค่ะ ก็พี่น้องสวมบรรยากาศแบบนี้ก็เห็นทิวทัศน์แบบนี้แล้วพี่น้องคุณอันนี้แม่นฟาร์มของหมูของพ่อสามีพี่น้องอันนี้สายพันธุ์เท็กโซ That's so cute, this one. Hello. อันนี้ละแม่น black face black face on double นี่สินี่พี่น้องฟาร์มฮัลโหลมันเป็นตาแพงก็พี่น้องข้อยอยากได้สายพันธุ์นี้เบลเทคอ๋อตอนนั้นมีลูกสีดำพี่น้องบรรยากาศทิวทัศน์ช่วงนี้ก็คือสีอากาศดีพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนี่ก็ฟาร์มกันพี่น้องขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเอาไว้คลิปหน้าสิพาทุกคนไปเที่ยวไสต่อเขาก็จะพายให้ทุกคนเบิ่งบางเทื่อก็สิถ่ายอยู่ฟาร์มบางเทื่อก็สิถ่ายข้อยไปเล่นไปเที่ยวบางเทื่อก็เป็นอาหารการกินไลฟ์สไตล์ที่ข้อยเฮ็ดข้อย cook พี่น้องฝากทุกคนช่วยกดติดตามช่อง Pimaii SaoLaos in U K ได้เด้อพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย